แม้หูจะไม่ได้ยินแต่นางรำตัวน้อยเหล่านี้ก็สามารถร่ายรำได้อย่างน่ารักน่าเอ็นดูค่ะ เพราะนี่คือทัพหน้าของทีมงานบอกบุญกฐินสัมฤทธิ์ของคุณครูและน้องๆโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดขอนแก่น ที่ขยันออกไปทำหน้าที่บอกบุญอย่างอเลิศเบิกบานตามสถานที่ต่างๆ ตั้งแต่กลางวันจนถึงดึกดื่นค่ะ ส่วนภาพวาดเหล่านี้ก็ตั้งใจให้เป็นภาพที่มีค่า แทนคำพูดนับพันที่จะสื่อสารเรื่องการทำบุญกฐินสัมฤทธิ์และมอบเป็นของที่ระลึกให้กับผู้ใหญ่ใจดีที่ร่วมบุญกฐินกับน้องๆค่ะ ส่วนที่โรงเรียนก็เตรียมฉลองกฐินกันอย่างคึกคัก น้องๆช่วยกันเตรียมงานคนละไม้คนละมือ บ้างก็ทำข้าวต้มมัด บ้างก็เตรียมกัลปพฤกษ์โปรยทานตามประเพณีท้องถิ่น โดยมีผู้ใหญ่ใจดีทยอยมาร่วมบุญอย่างไม่ขาดสาย
ไม่ว่าจะเป็นเด็กด้อยโอกาสเด็กพิการ แต่เราสามารถที่จะช่วยพุทธศาสนาได้ โดยการที่มาทำบุญกฐินร่วมกัน
เห็นแล้วก็ปลื้มใจแล้วก็สุดยอดจริงๆครับผม
มีความรู้สึกสะออนและตื้นตันและเป็นเบื้องแล้วเขาเป็น มันมีความตื้นตันแบบบอกบ่ถูกนะลูกบางแม่นึกจินตนาไปกับคนที่ลูกแบบว่า อยากให้ลูกได้รับสิ่งที่ดีได้หลายที่สุด
หมู่ผู้ขาก็ได้เดินทางมาร่วมทำบุญนำลูกนำหลานที่ตั้งใจสร้างบุญสร้างกุศลแล้ว ก็ให้เจริญเจริญเด้อสุขคนสุขคน
มันก็บ่คิดว่าจะเฮ็ดได้ปานนี้ล่ะ โมทนาสาธุ
เมื่อตะวันลับฟ้า พิธีฉลองกฐินก็เริ่มขึ้นค่ะ น้องๆฟังธรรมอย่างตั้งอกตั้งใจ โดยมีคุณครูช่วยเป็นล่ามภาษามือค่ะ รุ่งเช้าขบวนกฐินสัมฤทธิ์ก็ขึ้นรถ เพราะต้องเดินทางไกลไปทอดกฐินที่วัดโนนสะอาดอำเภอชุมแพ ซึ่งอยู่ห่างออกไปเกือบ100 กิโลค่ะ ทางด้านชาวบ้านก็ตั้งตารอรับขบวนกฐินตั้งแต่กลางหมู่บ้าน เอิกกระเริกอลังการ ถนนหนทางถูกกวาดสะอาดจนราบเรียบ
อิมัน
อิมัง
มัจยังมัจเจ
มะยัง ภันเต
กามันจีวาคา
สะปะริวารัง
คาจีนะยีวาคุขา
กฐินะจีวะระทุสสัง
ขาดขาดขาด
สังฆัสสะ
โคโยจยามัน
โอโณชยามะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าจีวรกฐิน
ผ้าจีวรกฐิน
พร้อมกับของบริวารนี้
พร้อมกับของบริวารนี้
แก่พระสงฆ์
แก่พระสงฆ์
ตอนที่เว้าถวายทานนี่ขนาดเพิ่นปากบ่ได้ เสียงก็บ่ ชัดเจนปานใดเพิ่นยังอุตส่าห์เว้าได้จน ชัดคำในคำถวายทานนี่ ความศรัทธาของเขานี่คือจังแฮงคักอีหลีนี่คือจังเขาจะได้บุญคักๆให้เบิดเวียนเบิดกรรมไปในชาตินี้แท้ๆ
ที่ก็บ่นึกบ่ฝันว่าที่นักเรียนที่ เป็นคนพิการนะครับก็สิมีความสามารถ ได้นำองค์กฐินมาทอดถวาย ที่วัดบ้านโนนสะอาดของเขาก็ทั้งตัวผมเองก็ เป็นผู้ใหญ่บ้านก็ถือว่าเป็นผู้ปกครองในหมู่บ้าน ก็ขอขอบคุณ ทุกภาคส่วนแหละครับที่ได้นำองค์กฐินมาทอดถวาย
ปลื้มเบิดตั้งแต่รู้ข่าวตั้งแต่แห่มาแล้วก็ปลื้มใจที่สุดก็คือ อนุโมทนาด้วยตนเองนี่ เด็กน้อยบ่เว้าก็เว้าได้เว้าบ่ได้ก็เว้าได้ นี่เป็นบุญกุศลเขาหลายอยู่ ให้คือว่าหั่นละว่าให้พิการเจ้าชาตินี้ชาติหน้าให้เซาพิการคือจังความปรารถนาของเขาหั่นละ
พวกหนูก็ได้ออกไปบอกบุญตามสถานที่ต่างๆค่ะ อย่างตลาดเป็นต้น ก็ได้มีคนมาเฮ็ดบุญกันหลายหลายค่ะ ทุกคนก็เข้ามาถามว่า เฮ็ดอิหยัง พวกเราก็ได้อธิบายให้เขาฟัง กลับมาฮอดโรงเรียนก็3 ทุ่มฮอด4 ทุ่ม มื้อนี้ช่วงเช้าก็ได้มาเฮ็ดบุญ แล้วก็มาร่วมถวายผ้ากฐิน ก็รู้สึกดีใจหลายหลายค่ะ
ก่อนที่ผมสิมาทำบุญกฐินในมื้อนี้ ผมกับหมู่ ก็ได้มีการออกไปบอกบุญ ตามสถานที่ต่างๆครับ แล้วก็มีการซ้อมการกล่าวคำถวายผ้ากฐิน ผมเฮ็ดได้ และผมก็เชื่อว่าทุกคนก็ต้องเฮ็ดได้คือผมครับ กับผมฮักหลวงพ่อธัมมชโยครับ
ดีใจมากครับ ที่ทำวันนี้ได้ เพราะว่ากว่าจะมาถึงวันนี้เป็นครั้งที่ 3 แล้ว รู้สึกว่าเป็นกฐินที่อัศจรรย์มากที่เด็กหูหนวก หรือว่าผู้มีความบกพร่องทางการได้ยินเนี่ยทำได้ ตัวผมเองก็ขอกราบขอบพระคุณ องค์หลวงพ่อธรรมชโยนะครับ ที่ท่านได้เป็นต้นบุญนำทางที่ทำให้เกิด กฐินสัมฤทธิ์ เด็กดี V-Star ในครั้งนี้ขอกราบขอบพระคุณครับ
แม้หูจะไม่ได้ยินและไม่อาจสื่อสารผ่านคำพูดได้ แต่วันนี้เหล่าเด็กดี V-Star จากโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดขอนแก่น ก็พิสูจน์ให้ทุกคนเห็นแล้วนะคะว่า แม้จะยากลำบากแค่ไหน หากมีหัวใจที่ศรัทธามั่นคงในพระพุทธศาสนา ภารกิจการเป็นผู้นำเยาวชนฟื้นฟูศีลธรรมโลก ก็เป็นสิ่งที่ไม่ได้ยากเกินกว่าจะทำได้เลยค่ะ